สวัสดีครับ ผมจอมโจรใต้สะดือนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำโปรแกรมบันทึกวิดีโอพร้อมวิธี crack นะครับของ Bandicam อ่ะเริ่มต้นเรามาก็มาดาวน์โหลดกันเลยดีกว่าไม่ให้เสียเวลา แต่ผมจะมีปัญหาอยู่ที่ว่า Google Chrome เนี่ยผมใช้ดาวน์โหลดไม่ได้ ไม่ทราบว่าเป็นที่เครื่องหรือว่าเป็นที่เว็บไซต์ผมไม่แน่ใจนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็น Firefox โหลดแทน ส่วนลิงก์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านได้โหลดกัน แล้วก็กดดาวน์โหลดตามขั้นตอนตามสเต็ปไปเรื่อยๆ อืม ขึ้นมาแล้ว รอให้เขาโหลดเสร็จ อ่า นี่คือเสร็จแล้ว ผมก็จะปิด แล้วก็ปิด แล้วเราก็ไปที่หน้าที่เราเซฟเอาไว้ นี่ แตกไฟล์ออกมา ปั๊บ นี่ เราก็จะได้ไฟล์หน้าตาแบบนี้ เอาไปไหนละ หน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ส่วนตัวนี้เป็นโปรแกรมของ Bandicam นะครับ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปติดตั้งตามสเต็ป แต่ผมติดตั้งแล้ว ผมจะไม่ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ผมจะกระโดดข้ามไปในการ crack เลย แล้วก็มาเข้า crack crack เสร็จแล้วก็มาดับเบิลคลิกตัวนี้ ตอบ yes ไป นี่จะมีให้ตอบอยู่สองตัว แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับ ซึ่งผมอ่านไม่ออกไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ ส่วนตัวนี้นะครับ เราเซฟ Bandicam ไว้ที่ไหน เราก็ใส่เป็นไดนั้นเลย ได C ได D ได F ได Z อะไรของคุณก็ว่าไป กดปั๊บแต่ของผมเนี่ยตอนเนี้ยคือ crack เสร็จแล้ว ก็คือจะไม่มีผลอะไร ก็ปิดไป แค่นี้ครับ เป็นอันว่าเสร็จ ส่วนตัวโปรแกรมนะครับ ก็จะขึ้นขึ้นมาเป็นรูปหน้าตาอย่างนี้ และมีสองช่วงนะครับ ช่วงตัวนี้ตัวเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยก็คือบันทึกหน้าจอ ส่วนตัวนี้ก็คือเริ่มบันทึกเมื่อไม่ไม่ไม่ใช่เริ่มบันทึกเข้าเกม ค่อยค่อยเริ่มบันทึกเนี่ยอย่างที่ผมตั้งค่าไว้เนี่ยบันทึกเนี่ยกด เอฟ เก้า บันทึกแล้วก็หยุดบันทึกแล้วก็หยุด เอฟ เก้า เนี่ยคือทั้งบันทึกทั้งกดหยุด แล้วส่วนตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็คือใช้แบบเมาส์เวลาคุณเห็นเป็นสีส้มสีเหลืองสีชมพูที่คุณเห็นนั่นแหละครับ ส่วนตั้งค่าตัวนี้ก็คือระบบเสียง ตัวนี้แนะนำนะครับ อยากจะให้ใช้ตัวนี้เพราะจะได้ยินทั้งเสียงเกมเสียงเราด้วย ส่วนตัวนี้ก็เลือกเอาอยากได้แบบไหนชอบแบบไหนก็จะ Win X Sound หรืออะไรก็แล้วแต่คุณคุณชอบแบบไหน ส่วนผมปิด แต่ถ้าอยากให้ชาวบ้านชาวช่องเห็นหนังหน้าเราในวิดีโอของเราเราก็คลิกไป ส่วนตรงนี้ก็คือจะเห็นว่าเออหนังหน้าของเราจะอยู่ตรงมุมไหนของวิดีโอ แต่ผมไม่ใช้ไม่รอ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็หมดแค่นี้แหละครับ อืม เสร็จ เออ และนี่อีกเลือกเข้ามาตรงนี้ก็คือตั้งค่าว่าเราจะเอาเป็น เอ วี ไอ หรือ เอ็ม พี โฟร์ ส่วนผมผมเอาเป็น เอ็ม พี โฟร์ ช่วงนี้ช่องนี้ก็เหมือนกันครับ ภาพเราจะจับภาพตอนไหน ก็คือแบบถ่ายรูปอะแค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 ะแชะแชะแชะส่วนตัวนี้คือการบันทึกไฟล์เราเสร็จแล้วเราจะเอาไปใส่ไว้ตรงไหน แน่นอนครับ บางคนก็เออไม่รู้ว่าจะเอาไปใส่ตรงไหน แล้วก็คลิกเข้ามาอ้าวไม่ใช่นี่ แล้วก็มาตั้งค่าก่อน นี่ เลือกเอาเราจะตั้งค่าว่าบันทึกให้บันทึกไว้ที่ไหน เราก็เข้าไปได้ไหนก็ได้ แล้วก็มาตั้งตั้งชื่อได้ว่าให้โปรแกรมเนี้ยบันทึกในในนี้นะครับ อืม แล้วเขาก็จะบันทึกตามที่เราเขียนเอาไว้ บอกเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วก็จบเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมรับฟัง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ